ยกล้อซิ่ง ว่าท่า manual นะครับ กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง DukDuiSKATER ครับและนี่คือรายการวิถีเด็กบอร์ด EP ที่ 5 นะครับพูดผิด สำหรับวันนี้นะครับนะก็มีท่า มาแนะนำรถมันจะวิ่งกันเยอะไปไหนเนี่ย ถ่ายที่บ้านก็รถเยอะนะฮะไอ EP ที่ 5 เนี่ยนะก็มีท่ามาแนะนำเพื่อนๆน้องๆทุกๆคนนะฮะเรียกว่าท่ายกล้อซิ่งนะครับสายซิ่งสาย ความเร็วสายยกล้อน่าจะชอบนะฮะเรียกว่าท่า manual นะครับท่า manual คืออะไรท่า manual คือ การยกล้อหน้านะครับแล้วก็ถ่ายไปนะครับสำหรับคนที่ถ่ายคล่องแล้วนะครับหาท่าง่ายๆเล่นนะครับท่าที่แบบเฮ้ย เพิ่มความตื่นเต้นเร้าใจให้ตัวเองเอาท่านี้ลองไปฝึกดูเลยนะครับ manual นะครับ
Okay.
สำหรับ manual เนี่ยเป็นยังไงนะครับเราต้องวางเท้ายังไงมีขั้นตอนการฝึกยังไงเดี๋ยวไปดูการวางเท้าและการฝึกกันเลยนะครับ ครับเดี๋ยวมาดูวิธีขั้นตอนการวางเท้าสำหรับท่า manual นะครับ manual นะครับ เท้าหลังนะครับก็จะวางอย่างนี้นะครับเราจะไม่วางตรง tail เหมือน ollie นะครับเพราะว่าเราประคองแผ่นเราต้องวางประมาณนี้นะครับอย่างนี้นะครับแล้วเราต้องกดกระดกเขาขึ้นมาอย่างนี้ ครับส่วนเท้าหน้าก็วางตรงนี้ครับ ปกตินะครับวางเหยียบน็อต4ตัวเลยนะครับประคองเพราะเราต้องประคองเขานะครับตรงนี้มันจะถนัดกว่านะครับ สำหรับคนที่เรียกว่าอะไรไถมาแล้วก็ยกล้อนะครับ manual ไปนะครับยังไม่ได้ ollie และ manual นะครับก็คือวางปกติเลย นะครับ ประมาณนี้นะครับ ครับผมพอเริ่มที่จะทำกับที่เริ่มนิ่งแล้วนะครับเริ่มเกร็งขาถูกแล้วนะครับก็ลองถ่ายดูเลยนะครับมาด้วยความเร็วปานกลางปานกลางนะครับไม่ต้องเร็วหรือช้ามากนะครับแล้วก็ลอง manual ดูเลยนะครับ ก็กะระยะเอาแล้วกันนะครับว่าจะสุดสนามหรือว่าขีดเอาไว้ตรงไหนก็ได้ขีดถนนอะไรเงี้ยว่าเราจะไปสุดประมาณไหนนะครับแต่ถ้าเกิดบางคนทำนิ่งนิ่งมากๆแล้วก็ลองดูเลยนะครับเอาจากท้ายซอยถึงหน้าปากซอยอะไรเงี้ยก็ได้นะครับก็ลองดูถ้านิ่งจัดแล้วนะครับ สำหรับ manual เนี่ย trick มันก็คือเราต้องเกร็งเท้าหลังไว้นะครับ แล้วก็เท้าหน้าเนี่ยมันเอาประคองไว้เฉยๆนะครับ คือพยายามกดประคองเลี้ยงไว้ไม่ให้ tail เนี่ยเขาไปขูดกับพื้นนะ manual จริงๆ tail จะไม่ขูดกับพื้นนะครับ พยายามเกร็งไว้นะครับ หลักๆจะอยู่ที่เท้าหลังนะ พอตอนนี้เราไถกระที่เริ่มคล่องยกล้อได้และเริ่มนิ่งแล้วนะครับ ก็จะเพิ่มความยากให้ตัวเองคือ ollie ขึ้นมาแล้ว manual นะครับ หาอุปกรณ์ขึ้นนะครับ fun box ต่ำๆก็ได้นะครับ หรือว่าปูนที่มันแบบมีขอบมีระดับไม่เท่ากันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ลอง ollie ไปแล้วก็ manual นะครับ ollie แล้ว manual จะอีกแบบหนึ่งเลยนะครับ เราจะวางขาวางเท้าเนี่ยก็คือเหมือน ollie ปกติเนอะเท้าหน้าก็อยู่หลังแล้วตัวที่ 4 เท้าหลังก็วาง ollie ปกติ แต่เวลา ollie ไปแล้วปุ๊บ กด tail ลงมานะครับ ให้ล้อหลังนะครับ ลงที่พื้นอย่าให้ tail ลากพื้นเหมือนเดิมแล้วเกร็งไว้นะครับ แล้วมันก็จะ ไปตามแรงของมันนะครับ เราก็พยายามทรงตัวเกร็งเท้าหลังเอาไว้นะครับ เท้าหน้าประคองให้หน้ามันยกไว้นะครับ แล้วก็ไหลไปเรื่อยๆนะครับ ลองทำดูนะครับ ค่อยๆทำเรื่อยๆนะครับแรกๆอาจจะ tail โดนบ้างก็ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวพอเริ่มคล่องเริ่มรู้จังหวะแล้วมันจะไม่โดน tail แล้ว ตอนนี้เราก็จะเกร็งได้นะครับ ก็ลองขึ้นหัว fun box แล้วก็ลงปลาย fun box เลยดูนะครับ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับท่า manual ไม่ยากนะครับ จริงๆท่านี้มันมีความยากอยู่ 2 ระดับก็คือระดับแรกก็คือเรา ไถปกติเรา manual อันนี้มันจะไม่ค่อยยากเนอะพอยกล้อไปมันก็ ถ้าเกิดทำบ่อยๆเดี๋ยวมันก็ชินมันจะยกได้นานนะครับกับอีก
Okay.
ระดับหนึ่งก็คือ ollie ขึ้นมา แล้วก็ยกล้อไปนะครับ ollie ขึ้น fun box ขึ้นคอฟุตบาทหรือขึ้นอุปกรณ์ต่างๆครับแล้วยกล้อมันจะยากขึ้นมาเพราะเราต้อง ollie แล้วกะเราต้องเกร็งน้ำหนักให้พอดีให้ balance มันพอดีนะครับก็ลองไปฝึกกันดูก็ไม่คงไม่ยากเกินความสามารถนะครับท่านี้
Okay.
manual เป็นท่าที่เท่นะครับ ไม่ยากนะครับ สามารถเอาไปต่อท่าอื่นๆได้มากมายหลายอย่างนะครับ สำหรับ EP 5 นี้ก็คงจะประมาณนี้เป็นท่าง่ายๆที่น้ามาแนะนำให้ทุกคนลองไปฝึกกันดูนะครับสำหรับ manual นะครับ EP ต่อไปเดี๋ยวจะมีท่าอะไรหรือมาแนะนำอะไรก็รอติดตามชมและกันนะครับ ก็สำหรับ EP นี้นะลาไปก่อนแล้วไปเจอกันใหม่ คลิปหน้าถ้าชอบเช่นเดิมอย่าลืมกดไลค์ Subscribe ให้ช่องน้าดุยด้วยนะครับ กดมาตลอดเลยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีทุกท่าน บ๊ายบาย ไปยกล้อซิ่งกัน ไปแข่งกัน ยกไปเลย จากฟิวเจอร์ มาบางเขนสะพานใหม่ก็ยกมาเลย <laughs> นิ่งจัด